นะครับบรรยากาศวันเช้าวันนี้นะครับ มีหมอกปกคลุมเยอะมากเลยครับวันนี้ นานๆทีนะครับไม่ได้เปิด
สุดยอดครับ
นี่เรามากันกี่คนครับวันนี้เยอะ
เยอะครับ สมาชิกเริ่มร่อยหรอกัน ทั่วหน้า
หลายคนเปลี่ยนผันไปนะครับ
กลายเป็นคุณพ่ออะไรมั่ง ก็เลยไม่มีเวลามาปั่นกับเรา
ครับ บางคนก็ติดภารกิจบางคนก็กำลัง มีความพยายามที่จะ
สร้างสมาชิกใหม่
ดูครับ <laughs> นี่ครับสังเกตจากเขาแล้วก็ที่บริเวณ
หนวด
จะมี เขาเรียกว่าน้ำค้างอะ
บาสโต
นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าโหย
Ilmu.
ขี้วัวอะไรครับเหยียบ <laughs> เป็นความโชคดีนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับ นำเสนอกันนะครับเพื่อ จะให้คนที่ ไม่ได้มาในเช้านี้นะครับอิจฉาเล่นนะครับ สวยมากครับหมอกวันนี้ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ